คุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครและลุกลามไปยังอีกหลายจังหวัดโดยข้อมูลเบื้องต้นพบผู้ติดเชื้อแล้ว สามสิบสอง จังหวัดทั่วประเทศไทยครับขณะที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมเรียกศบคชุดใหญ่วันนี้เพื่อพิจารณาข้อสั่งการกระทรวงสาธารณสุขและหลักเกณฑ์การล็อกดาวน์ครับ ล่าสุดที่ประชุมศบคชุดใหญ่วันนี้นะครับโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานได้มีคำสั่งไม่ประกาศล็อกดาวน์ครับแต่มีมติแบ่งพื้นที่แต่ละจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงไปถึงจังหวัดที่มีความเสี่ยงต่ำดังนี้ครับ ด้านพื้นที่ควบคุมสูงสุดเป็นพื้นที่เฝ้าระวังระดับสูงสุดมีจังหวัดเดียวคือจังหวัดสมุทรสาครเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากและจะมีการจำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการที่มีความจำเป็นปิดสถานที่ประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดห้ามแรงงานต่างด้าวเคลื่อนย้ายเข้าออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาดควบคุมการเข้าออกของยานพาหนะและบุคคลคนไทยโดยไม่ให้กระทบการค้าและอุตสาหกรรมมากเกินจำเป็นให้มีการจัดตั้งด่านตรวจคัดกรองจุดสกัดและสายตรวจเพื่อให้มีการควบคุมการเข้าออกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและใช้มาตรการ Work from Home อย่างเต็มขีดความสามารถครับ ส่วนพื้นที่ควบคุมเป็นพื้นที่ที่ติดกับพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่า สิบ รายและมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นให้หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวคนเป็นจำนวนมากทุกรูปแบบสถานประกอบการและโรงงานที่ยังเปิดดำเนินการให้เน้นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งในบริเวณโรงงานและที่พักคนงานหากไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่ศบคกำหนดนะครับให้พิจารณาหยุดการดำเนินการให้ประสานจัดตั้งด่านคัดกรองกับจังหวัดพื้นที่สีแดงตามความเหมาะสมให้ใช้มาตรการ Work from Home สำหรับบุคคลที่มาจากพื้นที่สีแดงให้สถานศึกษาพิจารณาหยุดการเรียนการสอนหรือการเรียนการสอนแบบออนไลน์ครับ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อไม่เกินสิบรายและมีแนวโน้มควบคุมสถานการณ์ได้สามารถจัดกิจกรรมปีใหม่ได้ครับ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังก็คือพื้นที่ที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อได้แก่จังหวัดอื่นๆที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อและไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะมีผู้ติดเชื้อครับ